ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศจิตรักษ์เรื่องดินสอให้ข้อคิดครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยเวลาทรงงาน พระองค์ท่านก็จะทรงใช้ดินสอทรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์จากดินสอเนี่ยมีอยู่มากมายมหาศาลสรุปแล้วสี่ประการด้วยกัน นะครับประการที่หนึ่งก็คือยอมอยู่ในมือใครสักคน สอง หลอมเหลาตนเองอยู่เสมอ สาม มีภูมิคุ้มกันที่ดีและมีใจ สี่ พร้อมแก้ไขลบลิขิตเมื่อผิดพลาด ลองมาฟังกันดูนะครับ ยอมอยู่ในมือใครสักคน เราจะสังเกตเห็นนะครับเวลาที่เราจับดินสอดินสอมาอยู่ในมือเรา ดินสอก็จะเกิดประโยชน์ใช้ประโยชน์จะเขียนจะบันทึกอะไรได้หมดเลย ดังที่ทรงงานโดยดินสอ ดินสออยู่ในมือเราฉันใด มนุษย์เราเกิดมาเป็นคนเนี่ยเป็นมนุษย์ก็จะต้องยอมอยู่ในมือใครสักคนหนึ่ง นะครับ ก็คือยอมอยู่ในโอวาท ยอมอยู่ในคำสั่งคำสอนของบุคคลผู้นั้นเชื่อฟังว่านอนสอนฟังนั่นเองยอมอย่างมีเหตุผลอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี เพื่อที่จะยิ่งใหญ่อย่างสร้างประโยชน์ อย่างเช่นถ้าเป็นลูกเนี่ย ก็ต้องยอมอยู่ในมือ หรือยอมอยู่ในโอวาทของพ่อของแม่ นะครับ พ่อแม่ท่านแนะให้ลูกทำพ่อแม่ท่านนำให้ลูกคิดพ่อแม่ท่านสาธิตให้ลูกดูพ่อแม่ดำรงชีวิตอยู่ให้ลูกเห็น ลูกเอง ก็จะต้องทำตามพ่อแม่ในเรื่องที่ดี อย่างเช่นพ่อแม่ท่านสอนลูกว่าให้ยึดมั่นกตัญญูให้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนให้มีความเพียรสม่ำเสมออย่าเผลอใจใฝ่ต่ำ เชื่อฟังคำผู้หลักผู้ใหญ่รักไทยทำรงไทยใส่ใจในโลกกว้างยึดแบบอย่างที่ดีรู้รักสามัคคีแล้วก็ทำความดีเพื่อแผ่นดิน ยอมอยู่ในมือในโอวาทของพ่อแม่ลูกก็จะต้องปฏิบัติตามโอวาทดังกล่าว ศิษย์ยอมอยู่ในมือครูบาอาจารย์โบราณท่านสอนว่าถึงสูงเยี่ยมเทียมฟ้าอย่าดูถูก ถึงสูงเยี่ยมเทียมฟ้าอย่าดูถูกครูเคยปลูกวิชามาแต่หลัง ศิษย์ไร้ครูอยู่ได้ไม่จีรังอย่าโอหังคิดสู้ครูของตนนี่สำคัญ เพราะฉะนั้นครูท่านจะสอนศิษย์ของท่านให้แสวงหาความรู้เคารพครูบาอาจารย์รักในการศึกษามีจรรยาเรียบร้อยมักน้อยตามฐานะเสียสละเพื่อสถาบัน มุ่งมั่นประพฤติดีหลีกหนีสิ่งชั่วไม่มั่วสิ่งเสพติดรู้จักคิดใช้ปัญญา ศิษย์ของครูก็จะต้องเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามโอวาทคำสอนดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ยอมอยู่ในมือใครสักคน นะครับมงคลก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลผู้นั้น พุทธศาสนิกชนยอมอยู่ในโอวาทคำสอนของพระสงฆ์เนี่ย นะครับ เน้นเรื่องหน้าที่ ถ้าทุกฝ่ายทำหน้าที่ให้ดี รักษาหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลหน้าที่ให้ดี ดังที่ท่านกล่าวว่าหน้าที่ของประมงคือการจับปลา หน้าที่ของพ่อค้าคือการหากำไร หน้าที่ของศิลปินอยู่ที่การเสนอศิลปะ หน้าที่ของพระอยู่ที่การสอนมนุษย์ และหน้าที่ของชาวพุทธต้องปฏิบัติตาม อย่างเช่นพระท่านสอนเรื่องสามัคคี พระท่านสอนเรื่องให้รู้รักสามัคคีเนี่ย หลวงตาแพรเยื่อไม้พระครูพิสารธรรมโกศลท่านประพันธ์เอาไว้ น่าคิดมากนะครับ เมืองไทยทุกวันน่าหวั่นยิ่งนัก แบ่งพวกแบ่งพรรคต่างจ้องข่มขี่ ลืมความสมัครรักสามัคคีตัวอย่างเคยมีแต่ก่อนมา บทเรียนมีไว้ในประวัติศาสตร์ ชะตาเมืองขาดคนไทยเคยเป็นขี้ข้า เสียสามัคคีเคยเสียศรีอยุธยา เคยเป็นทาสพม่าอยู่ตั้งหลายปี กว่าจะกู้นครให้คงกลับคืน เราต้องทนขมขื่นหมดสิ้นศักดิ์ศรี ยังจำกันได้ใช่ไหมน้องพี่อันความถือดีตัวใครตัวมัน นะครับ ท่านบอกว่าเหมือนกองกรวดทรายที่ขาดน้ำแทรก เรากำลังแตกแยกถึงความร้าวฉาน เมื่อเกิดศัตรูจู่เข้ารุกรานก็จะไม่อาจต้านทานอำนาจริปู คิดแล้วหวั่นใจชาติไทยเมืองทองมาขาดความปรองดองแยกพรรคแยกหมู่ มานะดื้อดึงนั่นมึงนี่กูไม่ขอรับรู้ความดีของใคร ที่สุดก็เกิดช่องว่างในทางสังคมเกิดการปลุกระดมเที่ยวก่อการร้าย เกิดการปลุกระดมเที่ยวก่อการร้าย เองโง่ข้าฉลาดแกบ่าวข้านายแกขวาข้าซ้ายพวกใครพวกมัน นี่ แล้วท่านก็สอนว่าเหมือนดั่งจิ้งหรีดกิเลสปั่นหัว ให้กลับใจกลับตัวเสียเถิดทุกท่านเราใช่อื่นไกลคนไทยด้วยกันหันมายึดมั่นคำสอนพระสัมมา แล้วก็ชี้ทางออกบอกทางถูกให้เราได้สติว่าเราเกิดมาได้ร่วมพิภพ ต้องเจอจุดจบวันหนึ่งข้างหน้า ทั้งหญิงทั้งชายก็ล้วนไปป่าช้าทั้งศักดินาและกรรมกร นะครับทั้งข้าและเจ้าทั้งนายและบ่าวล้วนเป็นเหยื่อหนอนตายแล้วเหม็นเน่าเป็นที่แน่นอนเกยเชิงตะกอนทุกคนด้วยกัน คติอย่างนี้ครับ เป็นคติที่ถ้าเรายอมอยู่ในมือท่านความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นความมั่นคงของชาติความมั่นคงของพระพุทธศาสนาความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์จะยืนหยัดอยู่คู่กับประเทศชาติเราตราบนิรันดร์ เพราะฉะนั้นพระก็จะชี้ทางออกบอกทางเดินให้เราตื่นนอนทุกเช้า ให้นิมนต์พระพุทธเจ้ามาประทับที่ใจ จะทำจะพูดจะคิดอะไรให้ปรึกษาพระพุทธองค์ เพราะอะไรครับเพราะพระพุทธเจ้ายังอยู่คู่พิภพ มิได้หลบหลีกลี้หนีไปไหนขอเพียงเราตรองตรึกนึกภายในมนัสให้ถึงวิมุตติพบพุทธเอง นี่ ประการต่อมาก็คือหลอมเหลาตนเองอยู่เสมอตรงนี้สำคัญนะครับ ให้ตนนั้นมีความรู้ดีมีความสามารถดีแล้วก็มีความประพฤติดี นะครับ สุนทรภู่ท่านสอนไว้ว่ารู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี นะครับ คนเราเนี่ยถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้ ถ้าไม่ดูก็ไม่เห็น ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าเรียนอะไรก็ต้องเรียนให้รู้ ดูอะไรก็ต้องดูให้เห็น ทำอะไรก็ต้องทำให้เป็น ถ้าไม่เล่นมันแต่ทำจักจำเริญ หลวงพ่อพระธรรมทัศนาธรอดีตเจ้าวาดวัดชนะสงครามท่านประพันธ์ไว้ว่า อันบุปผาสารพันคันธชาติ ไม่สามารถหอมหวนชวนทวนลมได้ ไม่สามารถหอมหวนทวนลมได้ กลิ่นมักจางร้างโรยไปโดยไว หอมสิ่งใดหรือจะสู้รู้วิชา รู้วิชาพาชื่อให้ลือเรื่อง คนทั้งเมืองหอมหวนชวนคบหา เกียรติปรากฏยศก็หลั่งประดังมา เหมือนบุปผาที่หอมหวนชวนเด็ดดม หลอมเหลาตนเองอยู่เสมอ เหมือนลิ้นดินสอเนี่ยต้องหลอมต้องเหลาให้แหลม ถ้าดินสอทื่อๆ ไม่เหลาให้แหลมทำประโยชน์อะไรไม่ได้ เขียนหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ฉันใด คนก็ต้องหลอมเหลาตนเองดังที่ได้กราบเรียนมานี้ รู้ดีต้องอาศัยการศึกษาค้นคว้า นับตั้งแต่เรียนจากครูดูจากตำรับสดับปาฐะ ถ้าเบื่อฟังเบื่อคิดเบื่อลิขิตเบื่อไต่ถาม ดังลือจะเรืองนามว่าบัณฑิตได้นะครับ ส่วนสามารถดีนี่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนครับ ไม่ใช่อาศัยบุญหล่นทับเท่านั้น ไม่ใช่ทำบ่อยๆจนกระทั่งเกิดความชำนิชำนาญ ถือคติว่าก่อนจะลุกต้องผ่านซึ่งการล้ม ก่อนจะคมก็ต้องผ่านซึ่งการทื่อ ก่อนจะเก่งต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนมีชื่อต้องผ่านการฝึกตน ประพฤติดีนี่ก็ต้องอาศัยคุณธรรมนำพานะครับ ได้แก่อาศัยพลังทางศาสนาคอยฉีดชาร์จวัคซีนทางจิตอยู่ตลอดเวลา ถือหลักว่าชีวิตทุกชีวิตนี่ถ้าขาดดีเสียแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ที่ขาดน้ำขาดปุ๋ยนะครับ ก็จะมีแต่เหี่ยวเฉาแล้วก็รอวันตาย เป็นชีวิตที่ขาดเสน่ห์โดยประการทั้งปวง ประการต่อมามีภูมิคุ้มกันที่ดีและมีใจ คาร์บอนดินสอจะถูกเปลือกหุ้มอยู่ รักษาคาร์บอนไว้ นะครับ มนุษย์เราก็จะมีอยู่สองส่วนครับ มีกายกับมีจิต คือใจ มีภูมิคุ้มกัน คุ้มกันทางกายเนี่ยก็คือวัคซีน วัคซีนทางกายหมอก็จะให้ วัคซีนทางใจพระก็จะให้ วัคซีนสองอย่างนี้ต้องได้เท่าๆกัน เหมือนดินสอมีภูมิคุ้มกัน นะครับ เปลือกก็คุ้ม ผู้คุ้มกันคาร์บอนข้างใน ข้างในก็ทำหน้าที่ในการที่จะบันทึกจารึกได้ เพราะฉะนั้นวัคซีนที่สำคัญที่สุดก็คือวัคซีนทางกายและก็วัคซีนทางใจนี่แหละ นะได้แก่ศีลธรรม กายถ้ามีศีลก็จะสุขล้ำ ใจถ้ามีธรรมก็จะสุขเลิศ คนใดมีทั้งศีลมีทั้งธรรมก็จะกลายเป็นคนล้ำเลิศ นะครับ ส่วนมีใจเนี่ยก็หมายถึงว่าจะต้องเข้าใจ มีใจที่เข้าใจ เข้าใจในโลก เข้าใจในชีวิต เข้าใจตามความเป็นจริง อย่างพี่คนหนึ่งในเรื่องนี้ครับ เป็นพี่ที่คิดเป็น เป็นพี่ที่เข้าใจในการทำความดี และเขาก็สอนน้องของเขา มีกวีความว่า ครั้งหนึ่ง มีพี่น้องสองสหาย ไปเห็นชายง่อยเปรี้ยเสียแข้งขา หนุนขอนไม้นอนกรนบนศาลาวางกะลาไว้ข้างๆครางระงม เจ้าคนน้องมองไปใจสลดสู้ยอมอดเสียสละค่าขนม หย่อนสตังลงกะลาอย่างน่าชมและจะก้มลงปลุกให้ลุกดู พี่หยุดน้องร้องห้ามตามมาด่วน อย่ารบกวนปล่อยเขาเถอะเจ้าหนู น้องจึงถามว่าถ้าไม่ปลุกให้ลุกดูไหนจะรู้ว่าใครมาให้ทาน พี่ตอบว่าช่างเถอะน้องของพันนี้ พระรู้ดีแจ้งประจักษ์เป็นหลักฐาน จะตีเกาะจะตีเกราะเคาะระฆังให้กังวาน ไม่ชื่นบานเหมือนพระรู้แต่ผู้เดียว เนี่ยครับ มีภูมิคุ้มกันที่ดีและมีใจเข้าใจในการทำความดี สุดท้ายพร้อมแก้ไขลบลิขิตเมื่อผิดพลาดนะครับ ถ้าเคยคิดผิดแต่เคยทำผิดดินสอติดยางลบเห็นไหมครับ เวลาเขียนผิดติดยางลบลบผิดได้ ฉันใด คนเราไม่เคยผิดไม่มีหรอก เคยคิดผิดก็คิดให้ถูกซะ เคยพูดผิดก็พูดให้ถูกซะ เคยทำผิดก็ทำให้ถูกเสีย ก็ทำให้ถูกซะ นะครับ โบราณท่านสอนว่าเมื่อชีวิตบกพร่องอย่ามองเศร้าก็ใครเล่าไหนเลยไม่เคยผิด ดูแต่ดวงจันทราพระอาทิตย์ยังมืดมิดอยู่บ้างบางเวลา นะครับ แล้วเราก็เคยได้ยินได้ฟังกันใช่ไหมครับ สี่เท้ายังรู้พลาด สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เราสองเท้าโดเดก็ต้องเซไปมั่งเป็นเรื่องธรรมดา โอวาทของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านสอนไว้ว่า คนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิด แต่คนดีคือคนที่สำนึกผิดแล้วเลิกทำ เพราะฉะนั้นหลวงวิจิตรวาทการท่านก็เลยประพันธ์สอนไว้ว่า คิดก่อนแล้วค่อยทำจงจำไว้ จะทำอะไรให้คิดทั้งหน้าหลัง อย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้ทำตามลำพัง ต้องเอาใจเหนี่ยวรั้งเสมอไป ก่อนจะทำสิ่งใดใจต้องคิด ถูกหรือผิดทำอย่างนี้ดีหรือไม่ ถ้าเห็นว่าไม่ดีมีโทษภัย ต้องหาทางทำใหม่ทำให้ดี นี่แหละครับ ดินสอให้ข้อคิดดังกล่าวมา ยอมอยู่ในมือใครสักคน หลอมเหลาตนเองอยู่เสมอ มีภูมิคุ้มกันที่ดีและมีใจ พร้อมแก้ไขลบลิขิตเมื่อผิดพลาด